กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดช่องเราด้วยนะ กดกันเยอะๆเลย กดเลย กดเลย กดเลย
ใช้หูฟังไหม
ห้ามดิ พูดดิ คุณเป็นฝั่งคน ฉันเป็นฝั่งซอมบี้ ฉันคอยพากซอมบี้อยู่
อันที่เป็นซอมบี้เหรอ เอาก็เป็นคนบอกเองว่าอย่าเพิ่งพูดอะไร โอเคมา แล้ววันนี้นะ
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมซอมบี้กัน
อะไร
นี่คือการ battle กัน
Battle
battle กับคนอื่นว่าแม่จะชนะ หรือว่าคนอื่นจะชนะ เดี๋ยวหนูพากค่ะ
โอ้ยเสียงสะใจมากเลยอ่ะชอบมาก
เขาได้ไงกับคนนี้
ฉันคือคนนี้
หน้าตา ซอมบี้มากเลย
เอาก็เป็นซอมบี้ก็ต้องหน้าตาซอมบี้ไหม
ไม่ อันนี้เป็นคนนะ แต่เขาแบบเขาตั้งหน้าปกโปรไฟล์แบบนี้
อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ
ฉันจะกินแก ฉันจะกิน ฉันจะกิน
ท่ามกลางค่ำคืนที่เงียบสงัด เสียงปีเลไรก็ดัง เสียงหมาเห่าก็มี ว้าว น่ากลัว
นายอย่าตัวต่อยมานะ ไม่งั้นฉันตายแน่นอน 100% โอ้
วังเว
ฉันบอกว่าห้ามเอาตัวต่อยมา
ง เสียงดัง วังเวงจังเลยอ่ะ เอาอะไรดีนะไปสู้กับมัน
บอกเสียง
ฉันจะเอาอะไรไปสู้กับมันนะ
ฉันจะกินแกฉันจะกินแกฉันจะกินแกจะเป็นดอกอันโต น้ำอะไรอ่ะ
น้ำหอม <laughs> เดินเข้าไปหอมฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว แน่นอนเลย กินลาเวนเดอร์
ลืม จริงเหรอ
ไม่จริงหรอก เพราะตอนเนี้ยรู้แล้วว่าลืมไอ้ที่ดูดหลุมศพน่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาลืม
แล้วทำไมไม่ต่อยอ่ะ อ๋อยังไม่เล่นให้วางตัวก่อน
ใช่
นี่ตายแน่เลยอ่ะ
มีตังอยู่งบ 1,000 นะ รีบวางให้เสร็จสับ
ทำไงอ่ะ
ขุดไอ้เจ้านี่ออกแล้ววางไอ้ตัวต่อยอ่ะ ตัวต่อยไว้แถวเดียวกันดิ
ไม่ได้มันต้องต่อยอันนี้ออกด้วย
โอเค
ใส่
นี่หรอ
เอาไป ออกไป ว่าทำไมไม่เข้าใจ โอเคอย่างนี้น่าจะได้พร้อมยัง
คุณแม่แหม่มจะต่อยหลุมศพยังไม่ได้ต่อยบนตรงกลางนะ
นี่หรอ
อืม
ต้องขุด
ไม่หมายถึง
มันก็วางได้ตามันถอยหลังได้
ก็ต้องมันจะได้เอาต่อยเลย
ถอยไปทำไมเปลือง สิ้นเปลืองมากไปเลย
ต่อยทุกคน
ไม่ความแนะนำไม่ดีเลย แบบเดิมก็ดีอยู่แล้ว
เอ้ามันจะได้วางอันนี้ได้ไงครับลูก
วางเลย
วางต้นทานตะวันข้างหลัง
เกิดการทะเลาะกันในครอบครัวเพราะการวางตัวละครไม่ถูกต้อง
แน่แค่นี้ก็วางอย่างเงี้ย
แล้วตัวนี้จะเอาอะไรต่อยล่ะ
ถ้าวัน ก็ได้ยอมก็ได้ โอ้ย พูดแล้วก็กวนประสาทดีจริงๆ
เล่น
กดเล็กโคตร
บ้าไปแล้วฉันจะเอาอะไรไปสู้กับมัน
เฮ้ฉันจะฆ่านาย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 ไม่ได้ฉันจะฆ่านาย ไปเลยออกไป ออกไป ทางนี้สะดวกแล้วไปเลยไปเลยฉัน ไปเลยทางนี้สะดวกไปเลยไปเลย เออกินมัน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 
ได้อ่ะทำไมอ่ะ
กินมัน กินมันกินมันกินมัน กินมันเออ
ตกลงไปซอมบี้
เออ ได้ ไปเลยไปเลย